สวัสดีจ้ะทุกคน ป้านัทนะ
วันนี้เอ่อป้านัทนำเสนอ เค้กช็อกโกแลต แบบนึ่ง ไม่ต้องง้อเตาอบ เริ่มจากเอ่อร่อนแป้ง ผงโกโก้ แล้วก็ผงฟู น้ำตาลวานิลา ตามด้วยเอ่อ เบกกิ้งโซดา ผงโกโก้ที่เป็นก้อนๆก็เอาใช้ช้อนหรืออะไรก็ได้คนๆหน่อย แล้วก็ น้ำตาลทราย คนให้ของแห้งเข้ากัน ตามด้วยนมสด คนอย่าให้มองเห็นเม็ดแป้ง คนเบาๆก่อนนะ เพราะมันเป็นฝุ่น แล้วก็ น้ำมันพืช ป้าใช้น้ำส้มสายชูนะ ใครจะใส่น้ำมะนาวก็ได้ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี
สูตรนี้ป้าจะไม่ใช้ไข่เลย หลังจากนั้นก็ใช้พายคน ก้นภาชนะด้วยเผื่อแป้งมันตกตะกอน ป้าไม่ไม่มีพิมพ์กลมแบบนึ่งได้ ก็ใช้ถ้วยนี้แทน ทาไขมันให้ทั่ว ก็เอาเนยนี่แหละไปละลายในไมโครเวฟแล้วก็มาทา เอ่อ ป้าจะเอากระดาษไขกุข้างๆเวลาเราเอาขนมออกจากพิมพ์จะได้เอาออกง่าย
นำส่วนผสมมาเทลง ลงถ้วยที่เราเตรียมจะนึ่งเนี่ย ใช้แผ่นฟอยล์ปิด ปิดให้มิด นำไปนึ่งในน้ำเดือด หลังจากนั้นป้าจะลดไฟลงเหลือให้ให้เหลือไฟกลาง แล้วก็ นึ่ง ห้าสิบนาที ครบห้าสิบนาทีแล้วเราก็มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ร้อนด้วย ป้ายังไม่ได้ปิดเตานะตอนนี้จะดูก่อน หน้าขนมมีรอยบุ๋มนิดนึง ป้าไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ จากนั้นก็เอาออกจากหม้อแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น ตัวนี้ก็คือช็อกโกแลต แต่ป้าไม่ได้ใช้แบบขมมากนะ อันนี้จะออกหวานนิดๆ ขูดเตรียมไว้ เป็นช็อกโกแลตตัวเดียวกันกับเมื่อตะกี้ เติมนมแล้วก็เอาไปตุ๋นในน้ำร้อน พอน้ำเดือดแล้วก็วางถ้วยช็อกโกแลตลงไป หลังจากนั้นก็ปิดแก๊ส แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าช็อกโกแลตจะละลายหมด คนจนเอ่อ ช็อกโกแลตละลายเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นก็จะเติม เนยสดลงไป คนให้เนยละลาย เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน นำช็อกโกแลตเนี่ยมาราดลงบนขนม เกลี่ยหน่อยแล้วก็ เอาช็อกโกแลตที่เราขูดไว้โรยลงไป โรยให้ทั่ว ก็เรียบร้อย เนื้อข้างในก็โอเคอยู่นะป้าว่านะ ฉ่ำแล้วก็ไม่แห้ง สูตรนี้ไม่มีไข่นะ เอ่อ เค้กช็อกโกแลตนึ่ง สูตรนี้ป้าไม่ได้ใส่ไข่นะ แต่เนื้อข้างในก็ฉ่ำดี ใครที่ชอบ เอ่อ ช็อกโกแลต เค้กช็อกโกแลต ก็ลองทำดูนะ เพราะว่ามันไม่ได้ยาก ไม่จำเป็นต้องใช้ตู้อบ แล้วก็ไม่ต้องใช้ไข่ด้วย ก็หวานกำลังดีนะ เนื้อฉ่ำด้วย ป้าขอจบคลิป แค่นี้ก่อน ถ้าใครคิดว่าคลิปป้ามีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ป้าด้วย สวัสดีค่ะ